คดีอดีตนักเรียนอาชีวะที่ก่อเหตุยิงบนรถประจำทางสาย หนึ่งสามหนึ่ง เมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะยอมรับสารภาพระหว่างการตรวจสอบแล้วว่าเป็นผู้ที่ยิงปืนขึ้นไปบนรถค่ะ ตำรวจบอกว่าพยานหลายปากให้การตรงกันว่าผู้ต้องหาอดีตนักเรียนวิทยาลัยการอาชีพกาญจนาภิเษกเป็นผู้ก่อเหตุใช้ปืนยิงใส่กลุ่มนักเรียนโรงเรียนเทคนิคกาญจนาภิเษกที่ที่โดยสารอยู่บนรถประจำทางสาย หนึ่งสามหนึ่ง จนกระสุนไปถูกนายจักรพันธ์โคตรจักรคนขับรถประจำทางเสียชีวิตแต่การสอบปากคำในเบื้องต้นนายสมศักดิ์ปฏิเสธอ้างว่าระหว่างเกิดเหตุมีรุ่นน้องอีกสองคนใช้ปืนยิงใส่รถเมล์เช่นเดียวกันแต่เมื่อตำรวจนำหลักฐานและคำให้การพยานที่เป็นรุ่นน้องซัดทอดผู้ต้องหาจึงรับสารภาพ พลตำรวจตรีสาโรจน์พรหมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่าจะกำชับให้ฝ่ายสืบสวนทุกกองบังคับการวางมาตรการเฝ้าระวังกลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุช่วงเปิดเทอม เน้นหาข่าวความเคลื่อนไหวของศิษย์เก่าที่ชักชวนรุ่นน้องรวมทั้งเพิ่มความเข้มการเข้าตรวจค้นโรงเรียนเป้าหมายกลุ่มเสี่ยงและวางกำลังตำรวจบริเวณป้ายรถประจำทางทั้งก่อนและหลังเลิกเรียน